อาจารย์คะเมื่อเช้านี้หรือยังไงนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวมีข่าวว่าผู้คนเขาโวยวายจากทางใต้อะ
ครับ
เขาบอกว่าค่าเยียวยาที่จะจ่ายเนี่ยก็ต้องมีหลักฐาน
อืม ครับ
โอ้ยอาจารย์เจ้าขาน้ำท่วมจนไม่เหลืออะไรจะไปหาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
ครับ
บ้าบอคอแตกที่ไหนที่เห็นคนไปเข้าแถวถ่ายเอกสารกันจะบ้าตายตกลงมันคืออะไรคะระบบราชการเนี่ยค่ะ
คือวันนี้เนี่ยนะครับจะไปเรียกร้องเอาหลักฐานก็ดี จะเรียกร้องเอาเงื่อนไขอะไรกับประชาชนเยอะแยะมากมายเนี่ย
ค่ะ
คนเขาเดือดร้อนอยู่ สิ่งที่ต้องทำคือแก้ปัญหาให้รวดเร็วที่สุดนะครับ อะไรที่ลดขั้นตอนได้ อะไรที่สามารถจะมีระเบียบอะไรที่มันสามารถยืดหยุ่นได้เนี่ยต้องทำนะ ไม่ใช่ไปเอะอะเอาเอกสารใครจะมีเอกสารแล้วครับอาจารย์น้ำท่วมเนี่ยพาไปหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
แค่พาชีวิตรอดเอาทรัพย์สินให้รอดก็โอ้เป็นเรื่องยากแล้วสถานการณ์แบบนี้ยังจะบอกว่าให้ไปหาเอกสารเนี่ยตรงนี้มันสะท้อนภาพให้เราเห็นอะไรเห็นว่าระบบราชการไทยเนี่ยมันมีลักษณะของการรวมศูนย์แต่แตกเป็นเสี่ยง
อืม อืม
รวมศูนย์แต่แตกเป็นเสี่ยงคืออะไรคือรวมศูนย์ทุกอย่างการตัดสินใจเนี่ยต้องอยู่ที่คนมีอำนาจไม่กี่คนนะในขณะเดียวกันแตกเป็นเสี่ยงคือแต่ละหน่วยแต่ละกรมแต่ละกองแต่ละส่วนที่เกี่ยวข้องก็ต่างคนต่างทำงานนี่คือภาพที่เราเห็นในช่วงน้ำท่วมนะครับที่หาดใหญ่ที่ผ่านมาเมื่อสักสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นเลยว่ามันเป็นกลไกรัฐที่ล้มเหลวในการบริหารจัดการโดยเฉพาะในภาวะวิกฤตนะซึ่งมันเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่อะไรเริ่มต้นตั้งแต่โจทย์แรกเลยก็คือว่าพอมีฝนตกเนี่ยนะครับครั้งแรกเนี่ยการประเมินเนี่ยคิดว่าจบเพียงแค่นั้นนะและสุดท้ายมีฝนตกซ้ำลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็การประเมินทั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำหรือแม้กระทั่งการสื่อสารข้อมูลถึงประชาชนต่างๆเนี่ยประเมินผิดพลาดเพราะประเมินผิดพลาดสุดท้ายการเตรียมการรับมือการอพยพหนีของประชาชนมันไม่ทันการละนะพอมันเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าฝนที่ตกอย่างหนักหรือหลายคนเรียกว่าเรนบอมเนี่ยนะมันก็เลยเกิดสถานการณ์น้ำท่วมและเป็นอุทกภัยที่เรียกว่ารุนแรงแบบสมบูรณ์แบบนะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฝนมหาศาลแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมวลน้ำที่มารอบแรกแล้วมารอบสองอีกนะแล้วผนวกกับเรื่องการบริหารจัดการภาครัฐที่ไม่มีความชัดเจนในเรื่องเอกภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
อ่าและเอกภาพด้วยเห็นไหมอาจารย์ตั้งศูนย์เยอะแยะมากมายเลยสุดท้ายศูนย์ต่างๆนี่กลายเป็นเสียศูนย์หมด
อืม
นะเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีเอกภาพแล้วคนสั่งการจะสั่งยังไงอย่างไรนะไปถึงพี่น้องประชาชนยังไงหน่วยปฏิบัติงานแถวหน้านะครับกับเรื่องของนโยบายนะครับจะมีการเชื่อมต่ออะไรกันได้ยังไงเราไม่เห็นภาพที่ชัดเจนแบบนี้
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ